หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 56 นะครับ ก็คือคำว่า many M A N Y ก็แปลว่ามาก แต่จะใช้กับคำนามที่นับได้พหูพจน์เท่านั้นนะครับ เช่นประโยคว่า you have many clothes คุณมีเสื้อผ้ามากมาย
56 นี้นะครับนะเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรานี่เองนะครับนะ คุณครูเห็นเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่า ดีนะครับนะที่หนังสือภาษาอังกฤษนะครับนะที่ผลิตขึ้นมาในต่างประเทศเขาได้เอาเรื่องสำคัญจากประเทศไทยไปให้คนทั่วโลกได้เรียนกันนะครับ นั่นก็คือในหน้า56นี้นะครับเป็น เรื่องหมูป่า ไปติดอยู่ในถ้ำ ที่จังหวัดเชียงรายหรือเปล่าไม่รู้แหมคุณครูก็ชักลืม ชื่อหัวเรื่องว่า Rescues from the Depth แปลว่าให้การช่วยเหลือจากในที่ลึก นะถ้าแปลพาดหัวนะ ก็ทำแผนที่ว่านะครับนะนี่คือทางเข้านะครับของถ้ำแล้วก็ตรงนี้นะครับที่ Boy Found ก็คือที่ไปพบเด็กๆหมูป่าทั้ง 12 คนนักฟุตบอลนะครับ พร้อมกับโค้ช นะครับที่เขาเรียกว่าคือชื่อทีมนะครับนะชื่อทีมหมูป่า นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนไม่เคยติดตามข่าวนี้ก็อาจจะงงว่าอะไรหมูป่า ชื่อทีมฟุตบอลนะครับ ทีมหมูป่าเด็ก 10 เด็ก 11 คน แล้วก็โค้ช1คนเป็น 12 คน และที่เขาเขียนว่าพัทยาบีชเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับที่ เมืองพัทยาชลบุรีไม่เกี่ยวนะครับ คือในถ้ำนี้นะครับเขาจะตั้งชื่อไว้เลยนะครับ ว่าตรงนี้เป็นพัทยาบีช ก็คือเปรียบเทียบนะครับนะเพราะมันมีเนินทรายขาวสะอาดคล้ายกับเนินทรายที่พัทยา ส่วนตรงนี้นะครับคำว่า narrow flush passage นะครับ ก็คือทางเข้าทางผ่านนะครับ ที่แคบมากๆนะครับนะตรงนี้ นะครับ โอเค ทีนี้มาแปลเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือ on Tuesday the 10th of July ในวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ตรงกับวันอังคาร A cave in northern Thailand made international news when a difficult rescue was successfully completed there. ก็พาดหัวว่าเมื่อวันอังคารที่ 10 ตุลาที่ 10 กรกฎาคมนั้นนะครับในถ้ำทางตอนเหนือของประเทศไทยนั้น ทำให้เกิดข่าวดังไปทั่วโลกนะครับ เมื่อหน่วยความช่วยเหลือนั้นได้ เข้าไปให้ความช่วยเหลือ ซึ่งยากแสนเข็ญนั้นประสบความสำเร็จได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ 12 boys and their football coach were trapped inside the 6 mile long ถ้ำหลวงนาคานะครับนะถ้าคุณครูจำไม่ผิดชื่อเต็มมัน Cave near the town of แม่สาย for over 2 weeks.
นั่นก็คือเด็ก ผู้ชายนะครับพร้อมกับโค้ช12 คนนะครับ แล้วก็โค้ชของเขานะครับนะได้ติดอยู่นะครับนะได้ถูกกักขังหรือว่าได้ติดอยู่ ในถ้ำหลวงนาคานะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับ แม่สายนะครับอำเภอแม่สาย และติดอยู่ในถ้ำนั้นลึกเข้าไปถึง 6 ไมล์นะครับนะติดอยู่เป็นเวลา2 อาทิตย์ พาดหัวรายละเอียดประมาณนี้ มาดูในรายละเอียดกันนะครับ The boys aged 12 to 17 เด็กๆนั้นอายุระหว่าง 11 ขวบถึง 17 ขวบ 11 ปีนะ 17 ปีนะครับ Went to explore the cave with their coach 25 years old เอกพลจันทวงศ์ on the 23rd June ในวันที่ 23 มิถุนายนนะครับนะโดยโค้ช เอกพลจันทวงศ์นะครับนะอายุ 25 ปีได้นำเด็กๆ อายุ 11 ถึง 17 ปีเข้าไปเที่ยวในถ้ำนะครับ It was a place they often visited ซึ่งเป็นถ้ำที่พวกเขาเข้าไปเที่ยวกันบ่อยมากนะครับนะ But แต่ว่า this time heavy rain flood แต่ว่าในวันนั้นนะครับเป็นวันที่ฝนตกหนัก The cave and they couldn't get out เลยทำให้พวกเขาไม่สามารถออกมาจากถ้ำได้นะครับ They found a high rock to sit on พวกเขาก็ไปเห็นเนินพัทยานี่แหละนะครับนะเป็นเนินหินสูง ก็เลยไปคิดว่าน่าจะปลอดภัยนะครับ ก็ขึ้นไปอยู่บนเนินหินนี้นะครับนะเพื่อหนีน้ำท่วม เพราะออกมาไม่ได้นะครับนะน้ำปิดถ้ำไปซะแล้ว 4 kilometers inside the cave นะครับ จากทางเข้าปากถ้ำนะครับ ลึกเข้าไปถึง 4 กิโลเมตรนะครับนะ ไม่ใช่น้อยนะครับ Their mobile phones didn't work and they had to wait for 9 days in the dark before help came. โทรศัพท์มือถือนะครับนะไม่มีสัญญาณนะครับนะใช้ไม่ได้ และพวกเขานั้นต้องคอยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 9 วัน นะครับ อยู่ในความมืดนะครับ ก่อนที่ความช่วยเหลือจะมาถึง นักเรียนเรียงลำดับให้ดีนะครับนะเขาติดอยู่ในที่นั่น2 อาทิตย์ แต่ว่าความช่วยเหลือไม่ใช่ความช่วยเหลือคือคนมาพบเจอหลังจากที่ติดอยู่ 9 วัน ใครมาพบเจอติดตามต่อไปนะครับ แต่คนที่เคยอ่านข่าวหรือว่ารับชมทางทีวีก็จะรู้แล้วนะครับนะว่าใครเข้ามาช่วยเหลือ Outside the cave นะครับ ด้านนอกของถ้ำนั้น A huge search began after the boys' bicycle were found there. ที่ได้รู้ว่าเด็กๆเข้าไปติดในถ้ำนั้นก็เพราะว่า นะครับ ความช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่นะครับ ได้เกิดขึ้นหรือได้เริ่มขึ้นจากที่คนไปเจอนะครับ จักรยานนะครับหนาของเด็กๆที่จอดเอาไว้หน้าถ้ำนั่นเองนะครับ Divers search the dark ดังนั้นก็เมื่อเริ่มการช่วยเหลือนะครับ ก็จะมีนักดำน้ำนะครับ ดำน้ำเข้าไปในท่ามกลางความมืด ความแคบนะครับ narrow ของ rocky tunnel นะครับก็คืออุโมงค์หินนั่นเอง which were full of water และอุโมงค์เหล่านั้นก็เต็มไปด้วยน้ำนะครับนะต้องดำน้ำเข้าไปใช้ถังออกซิเจน Condition get worse นะครับ สภาวะ นั้นย่ำแย่เหลือเกินนะครับนะ As the heavy rain continue และก็ฝนตกหนักก็ยังดำเนินต่อไป and the water got higher และน้ำในถ้ำก็สูงขึ้นสูงขึ้น เดี๋ยวแล้ว on the second July ตัวที่แหมคุณครูก็ลิ้นพันไปหมดแล้ว Then on the 2nd of July, two British divers finally discovered the group. และแล้วเมื่อวันที่2เดือนกรกฎาคมนะครับนะนักดำน้ำชาวอังกฤษ2คน ในที่สุดแล้วก็ไปเจอกลุ่มของเด็กๆเหล่านั้นนะครับ Amazingly นะเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับนะเพราะ everyone was alive and unhurt เพราะทุกคนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับนะถึงแม้จะผ่านไป 9 วันแล้วก็ตามและ ก็ไม่ได้รับอะไรอันตรายใด ๆ เลยนะครับในแต่ละคน When the boy said they were hungry and asked what day it was. และแล้วนะครับเด็กคนหนึ่งนะเด็กเด็กเหล่านั้นนะครับนะพร้อมทั้งโค้ชนั้นหิวโหยอย่างยิ่งนะครับ และคนหนึ่งก็ถาม นักดำน้ำชาวอังกฤษขึ้นมาว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว เป็นวันอะไรแล้ว The divers told them it was Monday. นะครับนักดำน้ำชาวอังกฤษก็บอกว่าวันนี้เป็นวันจันทร์แล้วนะลูกๆ And they promised to return with food. และพวกเขาก็บอกว่านะครับนะนี่คือเล่า ลัดขั้นตอนไปเลยนะครับนะก็คือ นักดำน้ำชาวอังกฤษก็ต้องออกจากถ้ำไปก่อนนะครับนะไม่สามารถที่จะพาเด็กๆออกไปได้ในขณะนั้นนะครับนะเพราะมันน้ำท่วมนะครับ มันไม่มีถังออกซิเจนพอนะครับนะแค่มาเจอแล้วก็กลับไปก่อนและให้สัญญาว่าจะนำอาหารนะครับนะมาให้ด้วย นำไฟนะครับนะเทียน อะไรต่างๆนะครับนะสิ่งที่ทำให้เกิดไฟได้ แล้วก็ผ้าห่มนะครับนะก็จะนำมาให้ Up above นะครับตามเนื้อเรื่องที่ได้กล่าวมาข้างบนนี้ Team hurries to organize the group rescues นะครับ ทีมช่วยเหลือนะครับก็พยายามที่จะเร่งรีบนะครับดำเนินการเพื่อ ดำเนินการกับกลุ่มนะครับผู้ช่วยเหลือต่างๆ They were afraid of more rain to come. เพราะพวกเขานั้นกลัวว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Meanwhile ในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับนะ Diver boots the boys and their coach supply.
นักดำน้ำนะครับนะก็ brought ตัวดีครับ ก็ได้นำ brought the boys and their coach supply ก็ได้นำสิ่งที่ได้รับปากเอาไว้นะครับ ก็คืออาหารและผ้าห่มนะครับ ไปให้แก่เด็กๆเหล่านั้น It took 6 days before anyone could leave. หลังจากนั้นนะครับอีกเป็นเวลา 6 วันนะครับนะก่อนที่ ใครก็ตามนะครับนะที่ติดอยู่ใน 12 คนนั้นสามารถที่ออกจากถ้ำมาได้ครับนะคำว่า anyone หรือถ้าแปลเข้าใจง่ายนะครับก็คือใช้เวลาอีก 6 วันนะครับ กว่าที่ทั้ง 12 คนจะออกจากถ้ำมาได้ Because of the flood tunnel นะครับ เพราะว่าในอุโมงค์นั้นมีน้ำเต็มไปหมด The only way out was through the water. วิธีเดียวที่จะต้องออกผ่านมาโดยการ ผ่านน้ำเหล่านั้นมาได้นะครับนั่นก็คือ each boy had to put on scuba gear. เด็กแต่ละคนนะครับนะจะต้อง นั่งมากับ scuba gear คำว่า scuba gear ก็คืออุปกรณ์ หลอด เรือที่เป็น แหมคุณครูก็พูดไม่ค่อยถูก นึกคำศัพท์ไม่ค่อยออก เอาเป็นว่าถ้าคนติดตามข่าวนะครับเราก็เป็นเรือสุญญากาศเป็นเรือ ชนิดหนึ่งนะครับ เกียร์ที่นี่คืออุปกรณ์นะครับแต่ไม่ได้เกียร์รถอะไรต่างๆนะแปลว่าอุปกรณ์สกูบ้าดำน้ำนะครับ เป็นเรือ ช่วยชีวิตนะครับนะแหมชื่อเรืออะไรแล้วนะครับนะ คล้ายๆเป็นแคปซูล Then he was tied to a diver. พวกเขาก็จะผูกติดไว้นะครับนะเด็กๆเหล่านั้นจะผูกติดไว้กับนักดำน้ำนะครับ Who swam out with him on a dangerous 5 hour journey. ระยะทางนะครับนะต้องใช้เวลาถึง 5 ชั่วโมงนะครับนะในการที่จะออกมานอกถ้ำได้นะครับ ด้วยสภาวะที่เต็มไปด้วยอันตราย The rescue took 3 days นะครับพวกเขาใช้เวลาถึง 3 วันนะครับนะกว่าจะนำทั้ง 12 คนออกมาได้ with the last four boys และก็ 4 คนสุดท้ายนั้นนะครับ and their coach และก็โค้ชของเขา getting out on ชุดสุดท้ายนะครับนะ4คนออกมาหมดในวันที่ 10 July ดังนั้นตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ก็ 2 อาทิตย์พอดีพอดี They were immediately taken to the hospital. เมื่อออกมาได้นะครับ ทุกคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างทันทีทันใด where they recover quickly. และพวกเขาก็ได้รับการฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว The young players and their parents all thanks the coach. คุณพ่อคุณแม่นะครับนะของลูกๆเด็กๆ นักฟุตบอลนะครับ ก็ขอขอบคุณโค้ชนะครับนะ For his effort inside the cave เพราะว่าได้ทราบมาว่านะครับนะความพยายามของโค้ชความช่วยเหลือของโค้ชที่ตกอยู่ในถ้ำนั้นนะครับเป็นเวลา2อาทิตย์นั้น He found clean water for the boys to drink and help them to stay calm. โค้ชได้ควบคุมเด็กๆเหล่านั้นให้อยู่ในถ้ำได้ถึง 10ถึง 15 วันนะครับ นั่นก็คือไปหาน้ำนะครับนะจากน้ำที่หยดลงมานะครับ ตามโขดหินนะครับนะเพื่อที่ให้เด็กๆเหล่านั้นดื่ม และก็ให้กำลังใจเด็กๆ ให้อยู่ในความสงบนะครับและพยายามอยู่นิ่งๆนะครับนะอย่าพยายามออกกำลังกายอย่าพยายามดิ้นรนทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะเพลียและก็เหนื่อยง่ายนะครับนะแต่ตามเนื้อเรื่องที่เราได้ฟังข่าวมาโค้ชเก่งมากนะครับนะ As an old teammate said เพราะว่านะครับนะมี old teammate ก็คือเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งนะครับนะคนเก่าคนแก่ก็คือที่อยู่เพื่อนร่วมทีมที่อยู่กันมานานแล้วนะครับ คนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า ได้พูดเกี่ยวกับโค้ชนะครับนะ about him. He took care of the boys in there. He was a real hero. โค้ชนะครับได้พยายามดูแลพวกเราทุกๆคนและยกให้โค้ชนั้นเป็นฮีโร่นะครับ นี่คือคำพูดของนักฟุตบอลคนหนึ่ง นี่คือคำแปลของ Krunan คร่าวๆนะครับ ข้อที่หนึ่งเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ก็บอก choose the correct item ให้เลือกรายการที่ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนเลือกคำแปลในพจนานุกรมนะครับ ถ้าแปลไม่ออก อันนี้นะครับจัดลำดับให้แล้วนะครับ1 2 4 5 6นะครับ ซึ่งอาจจะมองไม่ชัด เพราะคุณครูนำมาให้มองชัดๆในคอลัมน์นี้อีกทีหนึ่ง เพราะในคอลัมน์นี้นะครับขอให้เราจับคู่นะครับ match the disasters disasters นะครับแปลว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติ 6 อย่างนะครับนะคือข้อ 1 ถึงข้อ 6 นี่นะครับข้อ 1 ถึงข้อ 6 ที่เรียงไว้เมื่อกี้นะครับ มาจับคู่กับ comments นะครับ ก็คือความหมายนั่นเองนะครับของข้อ 1 ถึงข้อ 6 นั้น ดังนั้นข้อ A นะครับก็บอกว่า the whole building was shaking ตึกนะครับทั้งหมดนั้นสั่นไหวนะครับ ดังนั้นตึกทั้งหมดสั่นไหวก็ต้องแผ่นดินไหวแน่นอนนะครับ ก็จะคู่กับข้อ 4 นั่นเองให้นักเรียนเอาเลข 4 ไปใส่หลังข้อ A นะครับ แล้วก็มาแปลข้อ 4 กัน ข้อ 4 ก็คือนะครับ rescue search rubble after earthquake hits แปลคร่าวๆก็คือหลังจากที่แผ่นดินไหวได้เข้าโจมตีนะครับนะทำให้หน่วยการช่วยเหลือนั้น ได้รื้อนะครับได้ค้นหานะครับเศษหินเศษปูนนะครับนะหลังจากที่แผ่นดินไหวเข้าโจมตี ก็ช่วยกันรื้อนะครับนะช่วยกันรื้อเศษหินเศษปูน ข้อ B นะครับ There was a loud bang มีเสียงกระแทกดังขึ้นอย่างแรงนะครับ and we ran outside และพวกเราก็วิ่งออกข้างนอกไปเลย นี่นะครับ ความหมายก็จะตรงกับข้อ 5 นะครับ นั่นก็คือ gas explosion in the factory injury 70 ก็เขาพาดหัวนะครับนะแก๊สระเบิดขึ้นแล้วก็ทำให้ พนักงานในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับนะได้รับบาดเจ็บถึง 70 คน ก็เอาข้อ 5 มาใส่หลังตัว B นะครับ ก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นหวั่นไหวนะครับอย่างแรง พวกเราก็เลยวิ่งออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะสัมพันธ์กันกับข้อ 5 ต่อไปข้อ C นะครับ It spread quickly because of the wind มันได้แผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวางอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะลม ก็จะคู่กับข้อ 3 ครับ นั่นก็คือ fire in Dean Forest now under control เขาบอกว่าไฟไหม้นะครับนะในป่า Dean Forest ตอนนี้ได้รับการควบคุมไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ก็นำหมายเลข 3 มาใส่หลังตัว C นะครับ ข้อ D ต่อนะครับนะเผื่อว่าสัญญาณใช้ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ค่อยบันทึกใหม่ไม่เป็นไร ข้อ D นะครับ I was waiting patiently on the roof of my house for the rescue boats to come. ผมได้คอยอยู่อย่างอดทนนะครับนะบนหลังคาบ้านของฉัน รอหน่วยช่วยเหลือจากนอรอเรือนะครับนะเรือที่จะมาช่วยเหลือ ข้อ D นี้ก็จะไป match กับข้อ 1 เลยนะครับ ก็คือน้ำท่วม Dozen trapped in cars in last night flood น้ำท่วมเมื่อคืนที่แล้วนะครับนะมีคนติดอยู่ในรถนะครับจำนวนมากมายนะครับ ประมาณ12 คน อาจจะรถหลายคันนะครับนะ ก็เอาเลข 1 มาใส่หลังพยัญชนะ D ต่อไปพยัญชนะ E นะครับนะ He ignored the warning sign for skiers. เขาเพิกเฉยหรือเขาไม่สนใจนะครับต่อป้ายประกาศนะครับสัญลักษณ์ที่แจ้งเอาไว้สำหรับนักเล่นสกี เมื่อเขาเพิกเฉยนะครับ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็คือข้อ 6 ครับ นั่นก็คือ man buried in avalanche for 5 hours survive. ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ถูกฝังอยู่ภายใต้กองหิมะนะครับ เป็นเวลา 5 ชั่วโมง ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือรอดชีวิตมาได้ สัญญาณขาดพอดีเลยนะครับนะ ไม่เป็นไรนะครับนะไปต่อถึงนิดเดียวครับ ไปข้อที่ข้อ E ต่อนะครับนะ he ignore ออกตรงนี้แปลไปแล้วเหลือข้อสุดท้ายก็ F ครับ We saw lava running down the mountainside เราเห็นลาวานะครับนะกำลังไหลลงมาจากด้านข้างของภูเขา ก็เหลือข้อ 2 ภาพเดียวนะครับ นั่นก็คือ hundreds of flights cancelled because of ash from volcanic eruption ก็แปลว่าเที่ยวบินหลายๆร้อยเที่ยวบินนะครับ ได้ถูกยกเลิก เพราะว่าลาวานะครับนะหรือขี้เถ้าจากการประทุระเบิดของภูเขาไฟระเบิดนะครับ ก็เอาเลข 2 มาใส่หลังตัว F อันนี้นะครับนะเรื่อง ถ้ำหลวงนาคาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ข้อ 3 นะครับก็บอกว่า read the title ให้ไปอ่านเนื้อเรื่องเมื่อกี้อ่านแล้วนะครับ and look at the map แล้วก็มาดูแผนที่นี้ What do you think the text is about? ว่าบทความนั้นมันจะเกี่ยวกับอะไร คำตอบก็ประมาณนี้นะครับ The text is about the rescue of the 12 boys and their football coach from a flood cave in Thailand. นั่นก็คือเนื้อความนะครับ บทความจะเกี่ยวกับการช่วยเหลือ 12 นักเตะหมูป่านะครับ กับโค้ชของเขานะครับ จากที่น้ำท่วมในถ้ำนะครับที่ประเทศไทย ประมาณนี้นะครับ มาต่อหัวข้อสุดท้ายท้ายสุดกันแล้วนะครับผมนั่นก็คือให้นักเรียน read the text and for questions 1 to 4 choose the best answer ก็คือนักเรียนอ่านเรื่อง หมูป่าเมื่อกี้นะครับนะที่ติดอยู่ในถ้ำแล้วก็ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่งนะครับ What is the writer doing in the text? นะครับ ผู้เขียน ทำอะไรนะครับนะในเนื้อเรื่อง คำตอบนะครับ แปลกันก่อนนะครับนะในแต่ละข้อนั่นก็คือ describe his role as part of a rescue team ผู้เขียนได้บรรยายนะครับนะบทบาทของเขาที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้ให้การช่วยเหลือ ข้อ B นะครับ warning people about the danger of caving ได้เตือนผู้คนนะครับนะเกี่ยวกับอันตรายของการเที่ยวในถ้ำ ข้อ C นะครับ explaining how to prepare for a visit to a cave อธิบายถึงวิธีในการเตรียมตัวนะครับนะในการเข้าไปเที่ยวในถ้ำข้อ D นะครับ reporting an event of major world interest ได้รายงานนะครับเหตุการณ์อันเป็นที่น่าสนใจของชาวโลก คำตอบก็คือข้อ D นะครับ ผู้เขียนได้รายงานข่าวว่าน่าสนใจของชาวโลก ต่อไปข้อที่2ครับ What does the writer say about the search? ผู้เขียนนะครับนะได้พูดอะไรเกี่ยวกับการค้นหาในครั้งนี้ ข้อ A นะครับ Some rescuers got stuck in the tunnels. ทีมงานที่ให้การช่วยเหลือนะครับนะได้ถูก ขังหรือว่าได้ติดอยู่นะครับในอุโมงค์ถ้ำก็มี lots of people were involved ผู้คนจำนวนมากนะครับนะได้เข้ามาเกี่ยวข้องในครั้งนี้ ข้อ C the search began at night การค้นหานะครับได้เริ่มต้นตอนกลางคืน ก็ D ครับ the equipment was very heavy อุปกรณ์ต่างๆนั้นหนักมากๆ ผู้เขียนได้พูดเกี่ยวกับการค้นหาในครั้งนี้ว่าอย่างไร ตอบข้อ B นะครับ คือผู้คนต่างๆ ทีมงานต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะครับนะให้การช่วยเหลือ ข้อที่3ว่า when the British divers discovered the boy they were เมื่อนักดำน้ำชาวอังกฤษนะครับ ได้ไปเจอกับเด็กๆเหล่านั้น พวกเด็กเหล่านั้นเป็นอย่างไร ข้อ A keen to get them out at once กระตือรือร้นนะครับที่จะนำพวกเขาออกมาอีกครั้งหนึ่ง Worry more flood would stop the rescue กังวลว่าน้ำท่วมนั้นจะทำให้ ทีมงานให้การช่วยเหลือนั้นหยุด Surprised to find everyone was alright เกิดความแปลกใจมากว่าทุกคนที่ติดอยู่ในถ้ำนั้นปลอดภัยดี Unsure about when they would return ไม่มั่นใจนะครับเกี่ยวกับ สิ่งว่าเมื่อไหร่ที่เด็กพวกเด็กเหล่านี้จะออกไปได้อย่างเมื่อไหร่ กังวลว่าพวกเด็กเหล่านี้จะออกไปได้เมื่อไหร่ ตอบข้อ C นะครับนะก็คือ แปลกใจมากว่าพวกเด็กๆเหล่านั้นมีชีวิต อยู่ได้อย่างไรนะครับ หรือยังอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยดี ข้อ 4ครับ What does the writer conclude about the coach? ผู้เขียนได้สรุปเกี่ยวกับโค้ชของนักเตะหมูป่าว่าอย่างไร ข้อ A นะครับ He made a big mistake. เขาได้ทำความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ก็ B he was thankful to the rescuers นะครับ เขาได้ขอบคุณ ผู้ทีมงานผู้ช่วยเหลืออย่างมาก ก็ C he tried very hard to escape เขา เหนื่อยอ่อนเพลียเหลือเกินนะครับ ในการหาวิธีที่จะ หนีออกมาจากถ้ำ ก็ D he acts in a responsible way เขาได้ปฏิบัติการหรือได้กระทำในวิธีของความรับผิดชอบได้อย่างดีเยี่ยม ตอบข้อ D นะครับนะ โอเคครับ เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 56 แล้วก็จบเอกสารที่คุณครูได้เตรียมไว้วันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านในช่องทีทีนะครับ แล้วก็ช่องน้ำเงินนั้นตัดไปแล้ว ไม่ทราบว่ายังบันทึกได้อยู่หรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้าบันทึกไม่ได้ก็ทำกันใหม่ วันนี้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ